จากประเด็นดราม่าหลายๆประเด็นเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงคัดเลือกทหาร ตรวจเลือกทหาร บอกแน่ คนลาวแท้บ่นี่
ลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่ง
ครับ
เออ ครึ่งแบบไหน
ไทยลาวครับ
ไทยลาว แม่
หนุ่มลาวเลือกเป็นทหารอยู่ที่ประเทศไทย เพราะอยากมีอนาคตที่สดใส ชาวลาวสุดงงมาก คนลาวสมัครเป็นทหารเกณฑ์ไทยได้อย่างไร ได้มีเงินเดือนมากกว่านายพลลาวเป็นสองเท่า ต่อกับประเด็นดังกล่าว ได้มีคนไทยคนลาวเข้ามาแสดงมุมมอง แบบนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมดูคลิปไปพร้อมๆกันค่ะ กราบสบายดี กราบสวัสดีพี่ๆ FC ที่น่าฮักทุกๆท่าน วันนี้ก็เข้าสู่ช่องสาวเกษแก้วสาวลาว เช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้ว ซึ่งมื้อนี้สาวเกษแก้วก็มีเรื่องราวและข่าวๆดีๆที่น่าสนใจ มานำเสนอให้กับทุกๆท่านได้รับชมรับฟังไปพร้อมกัน
จากประเด็นดราม่าหลายๆประเด็นเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงคัดเลือกทหาร ตรวจเลือกทหาร บอกแน่ คนลาวแท้บ่นี่
ลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่ง
ครับ
เออ ครึ่งแบบไหน
ไทยลาวครับ
ไทยลาว แม่เป็นลาว พ่อเป็นไทย
ครับ
ได้รับสัญชาติไทย
โดยการเกิดครับ
แม่นบ่
ครับ
สัญชาติไทย ก็เลยต้องมาเป็น
ทหารไทยครับ
ทหารไทยเออ
ครับ
พี่น้องทาง สปป. ลาวเพิ่นสงสัยว่า เอ้า ถ้าว่าเป็นคนลาวคือสิได้มาเป็นทหารไทยว่าซั่น อธิบายให้เพิ่นฟังดู
การเป็นทหารไทยต้อง
บอกภาษาบ้าน บอกภาษาลาว ภาษาบ้านเจ้า
ครับ ฝากถึง สปป. ลาวด้วยนะครับ
มาใกล้ๆ บอกว่าจังได
การได้เป็นทหารไทยต้องมีสัญชาติไทย ต้องมีสัญชาติไทย โดยการเกิด หรือโดยการเกิดเท่านั้น แม่นครับ
เอ้า ก็แม่นตั๊ว
ครับ
ก็พ่อเป็นไทย
พ่อเป็นไทย แม่เป็นลาว
เออ แต่ว่าได้สัญชาติ
แต่ว่าได้สัญชาติไทยโดยการเกิด ใช่
แต่ว่าในการใช้ชีวิตนี่บ่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวครับ
เออ ใช้ชีวิตไปใช้อยู่ประเทศลาวก็ซ่าง
ครับ
แต่ว่าสัญชาติเป็นสัญชาติไทย
ครับ
ก็ต้องกลับมาเกณฑ์ทหารอยู่ประเทศไทย
ครับ
ฝากบอกเพิ่นแหน่เด้อ อันผู้เพิ่นบ่ทันเข้าใจนะ แม่นบ่
ครับ
เออ แต่ว่าสรุปพยัญชนะมีจักตัว
26 บวก 1 ครับ
26 บวก 1
ครับ เพราะว่ามันมี ร ดา ดาครับ
อ๋อ
บวกตัวเดียว
สรุปก็คือ 27 ตัว
ก็แม่นครับ
คือ ร ลดานี่คือเพิ่มมาใหม่เนาะ
ครับ มาใหม่ครับ
ตอนนี้ท่องจำได้ยัง
ครับ ยังบ่ค่อยได้
เอาอีกรอบหนึ่งดู มาใกล้ๆ มาอีกรอบหนึ่ง เอา
กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองัว จอจอก สอเสือ ซอช้าง ยอยุง ดอเด็ก ตอตา ธอถุง ทอทุง บอแบ้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝน ฟอภู ภอไพ มอแมว ยอยา ลอลิง วอวี หอห่าน อโอ ฮอเฮือน ดอดาครับ
นี่เห็นบ่ ของแท้ชัดเจนนะ บ่แม่นตัวปลอมเด้อ
บ่แม่นตัวปลอมครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ
เอ้ย เขาว่าตัวปลอมเป็นจังได๋ เอา บ่แม่นตัวปลอมแน่นอน
บ่แม่นตัวปลอมครับ
เออ ฝากนำแน่ ฝากบอกไว้นำเนาะ
ไทยสะหวันนะเขตครับ
นี่สะหวันนะเขตของแท้
หนองฮีน
บ่ต้องดราม่าแม่นบ่
ครับ บ่ต้องดราม่า
บ่ต้องดราม่า ของแท้
ของแท้ครับ
เด่นวันนี้ก็คือ สาวลาวสุดงงมาก คนลาวสมัครทหารเกณฑ์ในไทยได้อย่างไร เรื่องราวของหนุ่มลาวลูกครึ่งไทยลาวที่สมัครเข้ารับราชการทหารกองบัญชาการประจำการ หรือว่าทหารเกณฑ์แบบสมัครใจ ได้มีพ่อเป็นคนไทย แม่เป็นคนลาว รับสัญชาติโดยกำเนิด สำหรับได้เติบโต เรียนหนังสือและใช้ชีวิตอยู่ทั้งสองประเทศ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประเทศลาวมากกว่าประเทศไทย ซึ่งการสมัครใจเข้ารับราชการ สาวลาวสุดงงมาก คนลาวสมัครทหารเกณฑ์ไทยได้อย่างไร เรื่องราวของหนุ่มลาวลูกครึ่งไทยสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ หรือทหารเกณฑ์แบบสมัครใจ ได้มีพ่อเป็นคนไทยและแม่เป็นคนลาว เกิดในประเทศไทย จึงได้เติบโตและก็เรียนหนังสืออยู่ทั้งสองประเทศ ซึ่งการสมัครใจเข้ารับราชการทหารเกณฑ์ของประจำการของไทย ได้รับการแนะนำจากลุงหรือพี่ชายของพ่อ อยากมีอนาคตก็ต้องรับสมัครการทหารของประจำการ ทั้งเงินเดือนและสวัสดิการประจำการทหารเกณฑ์ เรื่องราวของหนุ่มลาวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล ก็มีชาวลาวเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้ สำหรับคนแรกในมุมมอง เข้ามาชื่นชมลูกครึ่งไทยลาวที่สมัครเป็นทหารเกณฑ์ไทย ยินดีด้วยนะคะ น้องที่เลือกทางเดินชีวิตได้ดีมาก ขยันและตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่าบัญชาการทางทหารลาวได้เงินเดือนแค่ 3 ล้านกีบ หรือประมาณ 5,188 บาท ต้องทำงาน 2 เดือนถึงจะได้เงินเท่ากับทหารไทย ดีใจที่น้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองและถูกต้องให้กับชีวิต ดีแล้ว เงินเดือนและสวัสดิการทหารเกณฑ์ไทยได้เยอะ กว่าทหารระดับนายพลที่ลาวอีกด้วย อยากเป็นทหารเกณฑ์ไทยบ้าง เพราะอยากมีอนาคตที่สดใส จะทำอย่างไร ดีมาก เป็นทหารเกณฑ์ไทยที่ได้เงินเดือนและสวัสดิการมากกว่าทหารสากลลาวหลายเท่า อยากเป็นทหาร อยากเป็นทหาร มาดูแลน้องด้วยนะ ประชาชนจำปาสักยินดีด้วยนะที่ได้เป็นทหารเกณฑ์ไทย มีเงินเดือนและสวัสดิการที่ดีกว่าทหารลาว อนาคตถ้าเลื่อนชั้นได้เป็นเจ้าคนนายคน ก็อย่าลืมประเทศลาวนะคะ อย่างน้อยก็เป็นแผ่นดินที่เคยใช้ชีวิต ทหารเกณฑ์ได้เงินเดือน 1,800 บาท ไม่ทราบว่าเงินเดือนไทยได้เท่าไหร่ ข่าวว่าได้เยอะกว่าทหารลาวมาก เรื่องนี้เป็นข้อมูลจริงไม่เคยรู้ ช่วยตอบที อยากให้ลูกครึ่งไทยลาวไปสมัครบ้าง มีคนมากลับไปว่า เท่าที่ทราบมาทหารเกณฑ์ไทยได้เงินเดือน 10,000 บาท ไม่รวมสวัสดิการ ได้เยอะกว่าทหารลาวมากเลยแหละ นายพลซะอีก ทหารเกณฑ์ไทย กินฟรี อยู่ฟรี เงินเดือนเหลือเต็มๆ เลย เป็นลูกครึ่งลาวไทย ซึ่งก็ได้สัญชาติไทยตามมาพ่อเหมือนกัน ตอนนี้ผมอายุได้ 16 ปี เรียนหนังสืออยู่ที่ประเทศลาว เหลืออีก 4 ปีก็ต้องกลับมาฝั่งไทยเพื่อจะออกไปเป็นทหารเกณฑ์ แต่อยากให้สมัครมากกว่า นี่คือมุมมองของสาวลาวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมารับชมมุมมองของประเทศไทยแล้วว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ของที่ประเทศไทย คนแรกก็ได้ให้มุมมองว่า ไม่แปลก พ่อเป็นคนไทย แม่เป็นคนลาว แถมเกิดในประเทศไทยก็ต้องได้รับสัญชาติไทยโดยกำเนิดอยู่แล้ว มีสิทธิ์เท่าเทียมเหมือนคนไทยถูกต้อง ขยันตั้งใจเรียน ถ้าอยากได้นายพลไวๆ พ่อเป็นไทยแม่เป็นลาว แถมมาเกิดที่ไทย จึงเป็นคนไทยโดยกำเนิด เพราะเขาแจ้งเกิดที่ไทย โดยโตขึ้นเขาเลือกจะ ຊົນຊາດໃດ ຫຼື ຊົນຊາດໄທ มันก็เรื่องของเขา แต่เขาเลือกไทยจึงได้เป็นทหารไทย มันก็ไม่แปลก เงินเดือนไทยบวกค่าครองเลี้ยงอีกต่างหาก ดีแล้วไอ้น้อง เป็นทหารไทย ภูมิใจมากๆ นะน้อง ไอ้น้องเป็นคนไทยเหมือนคนไทยทั่วไป ลูกครึ่งไทยลาว เขาคือสัญชาติไทย บัตรประชาชนไทย เขาคือคนไทย อายุ 20 ปี ก็ต้องเลือกຊົນຊາດໃດຊົນຊາດໜຶ່ງນະน้อง และนี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นของชาวลาวและชาวไทย ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและมีคติปฏิประเด็นดังกล่าว ซึ่งก็ทำเอาคนลาวถึงกับงงเลยแหละ ได้เป็นคนลาว มีพ่อแม่ พ่อเป็นคนไทย แม่คนลาว จึงได้รับทหารเกณฑ์ไทย และก็คือน้องเข้ามาเป็นลูกครึ่งไทยลาวนั่นเองทุกคน ซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกที่ว่าจะได้รับสัญชาติไทยเนาะ น้องเองก็เลือกที่จะเป็นทหารเกณฑ์ไทย ประเทศไทย เพื่อที่จะได้ปกป้องพื้นแผ่นดินของประเทศไทย และพื้นแผ่นดินของตัวเองที่รักนั่นเองทุกคน ສຳລັບມື້ນີ້ ນີ້ກໍເລື່ອງລາວ ແລະກໍຂ່າວໆດີໆຂອງນ້ອງທະຫານທີ່ສາວເກດແກ້ວໄດ້ເອົາມາຝາກມາຕ້ອນເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າສາວເກດແກ້ວເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ FC ຫຼາຍໆເດີ້. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຈະໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນ. ນີ້ກໍເປັນເລື່ອງລາວ ແລະກໍຂ່າວໆທີ່ດີທີ່ວ່າ ລູກເຄິ່ງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວເນາະ ທີ່ວ່າໄປເປັນທະຫານຢູ່ໄທກໍສາມາດເປັນໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍມີພໍ່ເປັນຄົນໄທ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍເລືອກຢູ່ໄທ ແລະເງິນເດືອນກໍດີ ສະຫວັດດີການກໍດີກວ່າໃນພຸ້ນປະເທດລາວ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ເບິ່ງຄອມເມັນແຕ່ລະຄອມເມັນທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຄລິບ ແລະກໍເລື່ອງລາວທີ່ສາວເກດແກ້ວເອົາມາຝາກມາຕ້ອນມື້ນີ້ເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າສາວເກດແກ້ວເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ FC ທຸກຄົນເນາະ. ມີຈະເວົ້າຕິດຂອກຕິດຂັດແດ່ ທຸກຄົນກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີ້.